Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาดูดวงให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในเรื่องของรักครั้งเก่าที่เพิ่งจบไปแล้วก็รักครั้งใหม่นะคะในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์จะขอเปิดไพ่รักครั้งเก่าของคนที่เกิดวันเสาร์ก่อนนะคะ ห้าถ้วย Queen of Wands สิบเหรียญ Strength และก็ The Star นะคะ สำหรับรักครั้งเก่า ที่เพิ่งจบไปนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกก็ได้ไพ่ห้าถ้วย สำหรับไพ่ห้าถ้วยอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์กับรักครั้งเก่าที่เพิ่งจบไปนะ มันเป็นความรักที่เสียดายเสียใจทั้งสองฝ่ายนะ นะคะ บางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะคอยทุ่มเทเอาใจใส่นะในเมื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่เห็นค่านะรู้สึกว่าเขานั้นจะเดินหันหลังแล้วก็เดินจากไป แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องมาเสียใจเสียดายความรักที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งเคยทุ่มเทให้นะคะ จะรู้คุณค่าของสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อสูญเสียสิ่งนั้นไปแล้วนะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ลงด้วยการแบบมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะไปมาหาสู่กันยากลำบากบางคนอยู่ไกลถึงต่างประเทศบางคนอยู่ไกลถึงต่างจังหวัดไกลกันนะคะกว่าจะได้มาเจอกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะทำให้ความรักความสัมพันธ์จบลงอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ อืมหรืออาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยสนใจนะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ เป็นตัวเองนะคะที่ต้องมานั่งเสียใจเสียดาย ความรักดีๆที่มันจบไปนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจารย์รู้สึกว่ารักครั้งเก่าของคุณนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่บุคลิกร่าเริงแจ่มใสนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะชอบเข้าสังคมนะอ่า แล้วก็คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในเรื่องความรักคุณมองโลกของความรักในแง่ดีมากๆนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะถึงแม้ว่าความรักครั้งเก่านั้นมันจะจบลงอย่างไรก็ตามนะคุณก็พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้นะอืมเหมือนเหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้นนะแต่ว่าคุณก็ได้ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมานั้นแสดงว่ามันยังมีความรู้สึกแบบเสียดายคนเก่าที่แบบเขาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยากได้เขากลับคืนมาอยากให้แบบกลับมาดีกันกลับมาคืนดีกันนะคะในใจลึกๆคุณก็หวังแบบนี้นะกับรักครั้งเก่าของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สิบเหรียญสำหรับไพ่สิบเหรียญนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าบางคนนี่มีการคบหาดูใจกับคนที่ทำธุรกิจหรือมีอาชีพเป็นนายหน้าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะคะ นะ รู้สึกว่า สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีนะเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่เป็นรักครั้งเก่าของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ มีฐานะดีทางครอบครัวหรือทางครอบครัวนั้นเขาเรียกว่ามีการ support ดีมากๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Strength สำหรับไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์วันเสาร์นะคะอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่เกิดราศีสิงห์นะ อา อาจารย์จะขอแบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันนะ กรณีแรกจะเป็นผู้หญิงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะผู้หญิงเกิดวันเสาร์จะเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งนะมีไหวพริบปฏิภาณดีมากนะคะเป็น working woman นะคะสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะไม่ง้อผู้ชายด้วยนะเนี่ยบางคนถึงแบบ ความรักความสัมพันธ์ถึงจะจบลงอะไรอย่างนี้บางทีผู้ชายรู้สึกว่าโอ้น่ากลัวจังเลยผู้หญิงคนนี้เก่งไปซะหมดอะไรอย่างนี้นะคะส่วนมากแล้วผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่น่าปกป้องน่าทนุถนอมอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ในเมื่อคุณเป็นคนที่เก่งและก็แกร่ง working woman มากๆอะไรเงี้ยผู้ชายบางคนนี่กลัวนะ นะคะ อาจจะอีกกรณีหนึ่งนะคะผู้ชายคนที่เกิดวันเสาร์นะคะออกกรณีของความเกรงใจแฟนพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยคือกลัวเมียหรือกลัวแฟนนั่นเองนะคุณจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องปรึกษา ผู้หญิงหรือฝ่ายคนรักของคุณก่อนนี่คือลักษณะของผู้ชายวันเสาร์นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Star สำหรับไพ่ The Star อาจารย์ รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวัน เสาร์นั้นนะคะอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่เกิด ราศีกุมด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากที่อาจารย์ดูๆนะคะคุณเป็นคนที่ใจเย็นพอสมควรนะคะกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะใจเย็นแต่ว่า รู้สึกว่าความรักที่เข้ามานั้นเข้ามาพร้อมกันสองคนนะให้คนที่เกิดวันเสาร์นั้นต้องลำบากใจแล้วก็ต้องได้เลือก นะนี่คือลักษณะเป็นแบบนั้นนะคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตนเองนะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ กับความรักครั้งที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ในอนาคตหรือว่าไพ่รักครั้งใหม่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในช่วงเดือนเมษาพฤษภาคมนี้นะคะ ว่าคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูไพ่รักครั้งใหม่นะคะ King ถือเหรียญ The Tower Knight of Pentacles เจ็ดดาบแล้วก็สามดาบนะคะ สำหรับไพ่รักครั้งใหม่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ King of Pentacles สำหรับไพ่ King of Pentacles บางคนเนี่ย อาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่ทำงานธนาคารทำงานสินเชื่อหรือว่าเกี่ยวกับการเงินบางคนอาจจะคบกันกับคนที่ มีธุรกิจส่วนตัวหรือทำเรียกว่าเป็นนายหน้าขายที่ดินหรือว่าอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะรู้สึกได้ว่าผู้ชาย วันเสาร์ นะคะ ก็จะออกอาการแบบกับรักครั้งใหม่นี้นะอยากจะเป็นพ่อบุญทุ่ม นะถึงแม้กำลังตัวเองจะไม่พอหรือว่าอะไรนี่ก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจกับรักครั้งใหม่นะคะอืมพยายามที่จะเอาอกเอาใจนะคะรักครั้งใหม่คนรักครั้งใหม่นี่อยากจะได้อะไรอยากจะกินอะไรก็พยายามหามาให้นะเหมือนเป็นพ่อบุญทุ่มนะ และอีกกรณีหนึ่งคือผู้หญิงวันเสาร์ผู้หญิงวันเสาร์จะได้ผู้ชายหรือได้ความรักครั้งใหม่เนี่ย เป็นคนใจดีสปอร์ตพ่อบุญทุ่มเลยนะสำหรับคนคนนี้นะคะแต่เขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณเท่านั้นเองนะคะนอกนั้นเขาดีมากรู้สึกว่าเขาจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะ นะคะถ้าไม่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาอาจจะทำงานแบงก์ก็ได้ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Tower สำหรับไพ่ The Tower นะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน สำหรับรักครั้งใหม่นี้ด้วยนะคะ เอ่อบางทีคุณสองคนนั้นกระทบกระทั่งกันง่ายๆนะกับรักครั้งใหม่นะบางทีความคิดเห็นหรือนิสัยบางอย่างนี้ไม่ค่อยลงรอยกันนะ นะคะก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันจูนกันให้เข้าใจกันเนาะนี่คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Nine of Pentacles สำหรับไพ่ Nine of Pentacles นะคะรักครั้งใหม่ ของคนที่เกิดวันเสาร์นี้นะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักนะ นะคะกล้าที่จะรักกล้าที่จะเสียใจกล้าที่จะผิดหวังนะคะเอามันสุดๆไปเลยนะไม่มีตรงกลางนะคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาคมนี้นะคะถ้ารักก็จะทุ่มเทก็จะดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะคะถ้ามันเสียใจก็ให้มันเสียใจไปอันนี้คือทำเต็มที่มากนะ ต่อมาคือไพ่ หกดาบนะสำหรับไพ่หกดาบอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์นั้นไม่ค่อยได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนสักเท่าไหร่นักบางคนจะต้องมีการย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยานะกับรักครั้งใหม่นี้ไปนะอืมรู้สึกได้ว่ารักครั้งใหม่นี้อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะออกไปอยู่ครอบครัวของตัวเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านกันนะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กับบ้านเกิดเมืองนอนสักเท่าไหร่นักนะนี่คือลักษณะ ของความรักครั้งใหม่นะคะอืม ต่อมาเป็นไพ่สามดาบ ไพ่ใบนี้ชัดเจนนะคะสำหรับความรักขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะไปเป็นมือที่สามในความรักของใครโดยที่ไม่รู้ตัวนะกับคนรักกับความรักครั้งใหม่นี้นะคะมีเกณฑ์ว่าจะถูกหลอกนะหรือ ตัวคุณเองนะคะอาจจะ โดนเขานั้น คบหาดูใจกับอีกคนหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะมันมีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นมันเป็นรักที่ไม่ปกติ ไม่ได้เป็นหนึ่งเธอหนึ่งฉันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะอืม โอเคสำหรับวันนี้นะคะ Golden Angel ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้มีกำลังใจนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ